ให้ไอ้เปียก
ฮะ
นักการเมืองทุกวันเนี่ยเอ็งชอบใครบ้างวะ
ถ้าถามผมผมชอบลุงเศรษฐีกับลุงโทนี่ว่ะแล้วพี่อะชอบใครวะ
ถ้าถามกูเรื่องชอบเอาแบบชอบเป็นพิเศษละกันกูชอบลุงกำนัน
ฮะอะไรนะลุงกำนันเนี่ยนะ
ก็เออสิวะมึงคงโตไม่ทันจะไปรู้อะไรอะ
มันมีอะไรวะพี่
กูจำได้วันนั้นวันจันทร์ปีจอเดือนเจ็ดลุงกำนันพาคนลงถนนแล้วบอกให้ทุกคนเป่านกหวีด
เป่านกหวีดเป่าทำเหี้ยอะไรวะ
กูจะบอกมึงให้คนดังๆมากันเพียบแต่ที่พูดมาตอนนั้นกูก็ยังไม่ชอบลุงนะ
อ้าวแล้วพี่มาชอบลุงกำนันตอนไหนวะ
ถ้าถามว่าตอนไหนพูดแล้วเรื่องมันยาว
ก็รีบๆแล้วเล่าเข้าก่อนจะมืดจะค่ำซะก่อน
วันนั้นกูจำได้แดดจ้าฟ้าครึ้ม
แต่จ้าฟ้าก็สดใสสิวะ
เออเออมันก็พอจะมีเมฆอยู่บ้างตกลงมึงจะฟังไหมมึงก็ขัดกูจริง
เอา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 เราต่อเราต่อ
ๆวันนั้นแดดจ้าฟ้าสว่างผู้คนมากมายเดินเต็มถนน
ฮะแดดร้อนๆเนี่ยนะเดินกันเต็มถนน
หลังจากนั้นลุงก็ถือถุงแบบนี้
ฮะถุงใหญ่ขนาดนี้เอาไปทำอะไรวะ
เมื่อเขาหลอกคนสำเร็จเขาก็เอาถุงเนี่ยเดินเก็บเงินทั้งสองข้างทาง
เฮ้ยเดินเก็บเงินนี่มันขอทานนี่วะแล้วเงินที่ได้ลุงเอาไปไหนวะพี่
นั่นน่ะสิกูก็งงอยู่ทุกวันนี้
เอ้าแล้วเงินไปไหนวะ
เอานะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่กูประทับใจมึงถามกูมาเยอะละนักการเมืองที่มึงชอบมีใครบ้าง
ที่ผมชอบมีหลายคนแต่ที่ผมชอบมากที่สุดคือลุงโทนี่
เด็กรุ่นใหม่อย่างมึงเนี่ยนะชอบลุงโทนี่ไหนบอกมาสิชอบเพราะอะไร
ผมเห็นเขาพูดในคลับเฮาส์ว่าจะกลับบ้านอย่างเท่ๆและเขาก็กลับมาอย่างเท่จริงๆด้วย
เท่ยังไงของมึงวะไอ้เปียก
ทีแรกผมก็นึกไม่ออกว่าเท่ยังไงจนกระทั่งลุงเขากลับมา
แล้วมันยังไงวะ
ก็นี่ไงลุงเขามีทีเด็ด
ไอเนี่ยนะเอามาทำอะไรของมึงวะ
นี่ไงโคตรเท่เลยพี่นี่ไงทำแบบนี้เท่ไหมพี่
เออเออเท่เท่เท่ชิบหายเท่สัสๆเลยบอกมึงกูไปดีกว่าคุยกับมึงและปวดหัว
ยังมีเรื่องยกดัมเบลในสระน้ำอีกนะเรื่องดีๆของลุงโทนี่พี่ไม่ฟังอะไรวะ